เดินเนียนๆลงไปว่าเดินเนียนๆลงไปก็ได้นะจริงๆ
ขอจบอีกทีครับขอจบอีกที จบอีกทีจบแล้วจบแล้วมาเร็ว
นั่งดูแม่งวันเนี้ยแหละ
เอาพร้อมกันไหมพี่นิเราเอาพร้อมกันเนาะ3 4
Academy Fantasia.
หักแทมแทมแทม1 2 3เก็บไปแนนเบลเก็บเก็บเร็วสลายเร็ว
ชนกันเหรอ
ไม่ชนเนาะชนไหมครับพี่นัทเข้าทางไหนก็ได้ครับเอาสะดวกตัวเองโอเค ขอรันก้อนนี้อีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวรันทั้งก้อนขออนุญาตนะครับขอเฉพาะ AF มาคู่จิ้นทั้งหมดแล้วก็ The Winner ออฟออฟออฟอยู่ไหนน้ำหวาน
ว่า
ออฟเอาพี่ The Winner เก็บสองฝั่งไปก่อนยังไม่ได้ออกมาจาก center อย่าเพิ่งออกมา
ออก ท่อนไหนจะไปก้าวโดดเด่น
เดี๋ยวพี่บอกให้เดี๋ยวพี่บอกให้ ออกมาท่อนที่ตัวเองร้องเลย แล้วก็เดินเรียงแถวเข้ามาออฟแบ่งสองฝั่งให้พี่ก๊อฟก่อนเร็วข้างหลัง